สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันพุธที่หกกันยายนนะครับก็ จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับจัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่ เจ เค สิบแปด ถ่ายทอดสดนะครับตอน หกโมงสิบห้านะครับคู่ที่หนึ่งครับสิงห์อุบลออุดรนะครับเจอกับสิทธิศักดิ์สประสบโชคนะครับ คู่นี้สู้กันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับสิงห์อุบลมา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับขณะที่สิทธิศักดิ์เนี่ยมาหนึ่งร้อย ยี่สิบเก้าจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าสิงห์อุบลนะครับสิงห์อุบลก็มี พี่อู๊ดอุดรให้การสนับสนุนนะครับสิงห์อุบลแต่ว่ามีอู๊ดอุดรให้การสนับสนุนนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับสามเอกลาวัยมวยไทยนะครับเจอกับพยัคฆ์เล็กสอการไฟฟ้านะครับสามเอกเจอกับพยัคฆ์เล็กคู่นี้สู้กันหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับ สามเอกมา หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง นะครับขณะที่พยัคฆ์เล็กเนี่ยมาหนึ่งร้อยสามสิบมา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จุดสอง ก็ลดไป สามจุดสอง นะครับคู่นี้ชอบไปที่ สามเอกนะครับพยัคฆ์เล็กเนี่ยลดเยอะเลยนะครับช่วงเช้าลดไปสามปอนด์นิดๆนะครับชอบไปที่สามเอกนะครับน้ำหนักดูชิวๆสบายๆนะครับส่วนคู่ที่สามนะครับขุนพลน้อยสอสมหมายนะครับเจอกับลำน้ำโขงบีเอสมวยไทยนะครับขุนพลน้อยเจอกับลำน้ำโขงคู่นี้สู้กันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับขุนพลน้อยมา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับก็ลดไป ศูนย์จุดเจ็ด ขณะที่ลำน้ำโขงนะครับมา หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับคู่นี้ชอบไปที่ขุนพลน้อยนะครับขุนพลน้อยสอสมหมายนะครับส่วนคู่เอกนะครับแมกนัมสอสมหมายหรือว่าแมกนัมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับมวยจากอุบลวันนี้เจอกับสันเพชรสอสลายชีพนะครับสันเพชรก็มวยจากหนองคายนะครับแมกนัมเนี่ยมา หนึ่งร้อยสามสิบจุดเก้า ลดไป หนึ่งจุดเก้า นะครับคู่นี้ ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับขณะที่สันเพชรเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหก ลดไป ศูนย์จุดหก นะครับแมกนัมประเภทสูงยาวนะครับหมัดหนักศอกอันตรายคู่นี้ชอบไปที่แมกนัมนะครับชอบไปที่แมกนัมสอสมหมายนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับก็ถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่นะครับพยัคฆ์ชนชน อาร์ตมีเดียกรุ๊ปนะครับเจอกับดอลล่าเล็กดอนกล่ำเล็กนะครับขอไปลานนาโฮมสเตย์ พยัคฆ์ชนเจอกับดอนกล่ำเล็กนะครับพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับพยัคฆ์ชนมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ด ลดไป สองจุดเจ็ด ขณะที่ดอนกล่ำเล็กนะครับมา หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่ง ก็ลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับคู่นี้ชอบไปที่พยัคฆ์ชนนะครับพยัคฆ์ชนชนอาร์ตมีเดียกรุ๊ปนะครับลด สองจุดเจ็ด ปอนด์ช่วงที่สองก็น่าจะน้ำหนักก็เริ่มจะโอเคแล้วล่ะช่วงที่สองนั้นน่าจะฟื้นแล้วล่ะส่วนคู่ที่หกนะครับ เกียรติศักดิ์พยัคฆ์ภูธรนะครับเจอกับเพชรมงคล ที บี เอ็ม ยิมนะครับ คู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับคู่นี้ก็ชั่งได้ตามพิกัดทั้งคู่นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรมงคลนะครับเพชรมงคล ที บี เอ็ม ยิมนะครับส่วนคู่ที่เจ็ดนะครับสิทธิชัยสประสบโชคนะครับเจอกับแหวนทองเหลืองคิตตี้มวยไทยนะครับคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ เจ้าสิทธิชัยเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดหก ลดไป ศูนย์จุดหก นะครับขณะที่แหวนทองเหลืองนะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ก็ขาดไป ศูนย์จุดสาม นะครับคู่นี้ชอบไปที่สิทธิชัยนะครับสิทธิชัยสประสบโชคนะครับ ส่วนคู่เอกนะครับริคาโดซินบีมวยไทยนะครับเจอกับรุ่งราวีต่อแย้มสวนนะครับคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ริคาโดมาตามพิกัดนะครับหนึ่งร้อยสามสิบขณะที่รุ่งราวีเนี่ยมา หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดห้า ลดไป สามจุดห้า ลดเยอะเลยนะครับคู่นี้ชอบไปที่ริคาโดนะครับริคาโดซินบีมวยไทยนะครับสรุปมวยชอบผมนะครับช่วงแรกเนี่ยชอบขุนพลน้อยสอสมหมายและก็ชอบไปที่คู่เอกนะครับแม็กนัมสอสมหมายขุนพลน้อยกับแม็กนัมช่วงแรกส่วนช่วงที่สองนะครับชอบริคาโดซินบีมวยริคาโดซินบีมวยไทยนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งเพจแล้วก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ